อีบ้อง เด็กของ โอ้ น้ำ
โอ้ แล้ว แล้ว ต้มปลาฮ้อนๆ ต้มปลาฮ้อนๆ ต้มปลานิลฮ้อนๆ เธอ มากินข้าว
ข้าวกับหยังล่ะบาดนี้ หึ
ต้มปลา
อู้ มันจะแซ่บให้ปัด เอ้า เนี่ย
บอกให้ไปล้างมือ
บอกไปล้างมือว่าติ หึ บ่อยาก
บอกให้ไปล้างมือ ปานบอกให้ไปตาย คนอิหยัง